สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอล7Mครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันอังคารที่ 4 กุมภาพันธ์ปี 2568 ครับที่จะมีอยู่ 3 คู่ 3 มุมนะครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นโกบายตาเรียครับอันตาพบกับโบโลญญาครับน้ำมันตี3ตรงครับคู่ต่อมานะครับเดฟเวโพคาวครับสตุ๊ตการ์ตพบกับอัลสบวกครับน้ำมันตี2:15ดีครับคู่สุดท้ายนะครับเป็นโกปาเดลเรย์ครับแอตเลติโกมาดริดพบกับเกตาเฟ่ครับน้ำมันตี3ครึ่งครับโอเคครับขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball7m ครับสามารถดูวิเคราะห์ดูดวงดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับหากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล 7M ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมสักครู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลโกปาอิตาเลียครับระหว่างอาตาลันต้าพบกับโบโลญญาครับโกปาอิตาเลียรอบ8ทีมสุดท้ายที่คุณน่าสนใจเทพธิดาอาตาลันต้าเปิดบ้านรับการมาเยือนของรอสโซบลูโบโลญญาเกมนี้ชาวบ้านอาตาลันต้าต้องการคว้าชัยเพื่อเข้ารอบต่อไปส่วนโบโลญญาต้องการบุกมาคว้าชัยเช่นกันเลยครับผลงานเจอกันนะครับเจอกันทั้ง2ทีมเจอกันเสมอไป1-1เมื่อเดือนกันยายนปี24ครับภาพรวมเจอกัน5เกมหลังสุดอาตาลันต้าชนะ1เสมอ1แพ้3ครับถ้าเรียกฝั่งอาตาลันต้าครับจานเปียโรกัสเปโรนีกุนซือของอาตาลันต้าเกมนี้ตัวของอเดโมรารุกมันโจโจสกาวินีโอริรอนคอสนูดาวิเดสปาคอสตาครับที่บาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะมา3-4-2-1ครับในการใช้งานของฮวนกราโดมาเทรนเดรูนอเดซอนมาเตโอรูเจรีนารุชวังชานเดอเคเตลเลซาราซามารุชิมาเตโอเรเตกีและสกอร์เกมวันนี้ครับใช้ในฝั่งโบโลญญาครับวินเซนโซตาเรโนกุนซือของโบโลญญาเกมนี้ตัวของลูอิสเฟอร์กูสันริคาโดออโซรินีตอมาโชโปเบกาที่บาดเจ็บอยู่ทั้งจะมาระบบ4-2-3-1ครับในการใช้งานของโรโมฟอยส์เลอร์นิโคลาโมโรนารุชวังดานเอนดรอยเยนออสดาออสการ์นิโคโรคัมเบรีซานเดียโกกราสโตและสกอร์เกมวันนี้ครับฟอร์มสุดนะครับอันตาอันดับที่3เกมล่าสุดอันตาบุกไปเสมอโตริโน่1-1ครับฟอร์มสุด6เกมล่าสุดชนะ2เสมอ3แพ้1ฟอร์มโดยยังไม่คงเส้นคงวาครับโบโลญญาอันดับที่7ครับเกมล่าสุดโบโลญญาเปิดบ้านชนะโคโม2-0ครับฟอร์มสุด6เกมล่าสุดชนะ3เสมอ3ฟอร์มโดยถือว่ายอดเยี่ยมครับงั้นเกมนี้ครับอัตลันตาต้องการคว้าชัยเพื่อเข้ารอบยังมีทีเด็ดจากโบโลญญาเกมแล้วยังคงเหนียวแน่นเกมนี้ครับว่าโบโลญญากำลังมั่นใจน่าจะบุกมาชนะแบ่งแต้มไปได้ครับสกอร์ได้กับอัตลันตาเสมอโบโลญญา2-2ครับฟันธงครับรองโบโลญญาครับคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอล DFB โพคาลครับระหว่างสตุ๊ตการ์ตพบกับอัลสบวกครับ DFB โพคาลเยอรมันนีรอบที่8ทีมสุดท้ายคู่น่าสนใจมากครับสตุ๊ตการ์ตเปิดบ้านรับการเยือนของออสบวกเกมนี้ชาวบ้านสตุ๊ตการ์ตต้องการคว้าชัยเพื่อเข้ารอบต่อไปส่วนออสบวกต้องการบุกมาเพื่อหวังแต้มเช่นกันเลยครับผลเจอกันนะครับทั้ง2ทีมเจอกันสตุ๊ตการ์ตบุกไปชนะออสบวกมาได้1-0ครับเมื่อเดือนมกราคมปี 2025ครับพอลงเจอกันหลังสุด5เกมสุดสตุ๊ตการ์ตชนะ5ชนะรวดเลยครับทางนี้ฝั่งสตุ๊ตการ์ตครับเซบาสเตียนเฮอร์เนสครับกุนซือของสตุ๊ตการ์ตไม่มีตัวของอัตคารคาราซอจูเลียนซาบอกที่ติดโทษแบนซอนแดรนอักเซลสกดูเอลบิราตูเร่จัสตินดรีนลูก้าไรมันที่บาดเจ็บอยู่ทั้งจำนวน4-4-2ครับในการใช้งานของยาขอบรูนลาเชนอังเจโรติลเลอร์เอนโซมิลโต คริสฟลูริชแนวรุกจะวางเดนิสซูดาฟแล้วก็วอเตอร์มาเดอร์และสกอร์เกมวันนี้ครับเซนต์ฝั่งเอาบวกครับเยสโทรูปกับกุนซือของออสบวกเกมนี้มีตัวของริสออกฟอร์ดครับแล้วก็คริสเตียนยาคิงส์องวีคูโรชูแล้วก็เยซูฟคาบาเดยี่และบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะมา3-4-3ครับในการใช้งานของมาริอุสโวแฟงโอเยกาเอวิสเรเบคานดิมิทิสจานูริสแนวรุกจะวางอาร์เนอร์เมเออร์อริกซิสโคมอริชแล้วก็ชามูเอลเอเซนเดแล้วสกอร์เกมวันนี้ครับฟอร์สุดครับสุดการที่5เกมสุดสกัดเปิดบ้านแพ้บูรุเซียมีเชนกระบัก1-2ครับฟอร์สุด6เกมหลังสุดชนะ3เสมอ0แพ้3ฟอร์มนี้ยังไม่คงเส้นคงวาครับออสบวกอันดับที่12เกมล่าสุดออสบวกบุกไปเสมอซังพอรี1-1ครับฟอร์มล่าสุด6เกมหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้2ฟอร์มนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับในกรณีครับสุดการต้องการคว้าชัยเพื่อเข้ารอบต่อเกมรุกยังมีทีเด็ดจากขณะที่ออสบวกเกมรับยังเหนียวแน่นครับเกมนี้คาดว่าออสบวกที่กำลังมั่นใจบุกมาแบ่งแต้มได้แน่นอนครับสกอร์เดียครับสุดการเสมอออสบวก1-1ครับฟันธงครับรองออสบวกครับส่วนคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟอนโกบาเดเรครับระหว่างแอตเลติโกมาดริดพบกับเกตาเฟ่ครับโกปาเดลเรย์สเปนรอบรองชนะเลิศคู่ที่น่าสนใจคือตาหมีแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านและการมาเยือนของอาโซโรเนสเกตาเฟ่เกมนี้เจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดเนี่ยต้องการคว้าชัยเพื่อเข้ารอบต่อไปเกตาเฟ่บุกมาหวังคว้าชัยชนะเช่นกันเลยครับผลการเจอกันนะครับทั้งสองทีมเจอกันแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านชนะเกตาเฟ่ไปได้1-0เมื่อธันวาคมปี24ครับภาพรวมเจอกัน5เกมหลังสุดแอตเลติโกมาดริดชนะ3เสมอ2ครับส่วนในฝั่งแอตเลติโกมาดริดครับเดียโกชิโมเน่กุนซือของแอตเลติโกมาดริดเกมนี้มีตัวของผู้เล่นบางรายครับคาดว่าจะมาบุก4-4-2ครับผู้รักษาประตูอย่างฮวนมุนโซครับในการใช้การของมาร์กอส ยอเรนเต้โรดิโกเดปอลโกเก้แล้วก็คอนเนอร์การาเกอร์แนวรุกจะวางอเล็กซานเดอร์ชาร์ลอตแล้วก็อองตวนกริสมันแล้วสกอร์เกมวันนี้ครับเส้นฝั่งเกตาเฟ่ครับโคเซ่บอดาลัสกุนซือของเกตาเฟ่ไม่มีตัวของโอมันอัลเดเลเต้ครับที่บาดเจ็บอยู่ที่ติดโทษแบนครับส่วนอัลรันเอ็นยอมแล้วก็มาโรอารัมบารีบาดเจ็บครับทั้งหมดจะมา4-4-2ครับในการใช้งานของการเรสอาเรยาเชเน่ดาโกนัมมาโรอาราบารีอาเร็กโซราในรุกจะวางคริสตันตุสอูเช่แล้วก็บอคามายอรัลแล้วสกอร์เกมวันนี้ครับฟอร์สุดครับแอตเลติโกมาดริดอันดับที่2เกมล่าสุดแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านชนะมายอร์กา2-0ครับฟอร์มสุดของเกมล่าสุดชนะ4เสมอ1แพ้1ฟอร์มดูถือว่ายอดเยี่ยมครับในบ้านยังแข็งแกร่งครับชนะ8เกมจาก9เกมครับเกตาเฟ่อันดับที่4เปิดบ้านเสมอเซบีย่า0-0ครับฟอร์มสุดของเกมล่าสุดชนะ3เสมอ3ฟอร์มดูถือว่าใช้ได้ครับเกมเยือนยังแข็งแกร่งชนะ3เกมต่อกันแล้วครับในห้องเกมนี้ครับแอตเลติโกมาดริดต้องการบุกคว้าชัยเพื่อเข้ารอบต่อเกมรุกยังมีทีเด็ดขณะที่เกตาเฟ่เกมรับยังคงเหนียวแน่นเกมนี้แอตเลติโกมาดริดเล่นในบ้านเนี่ยคงมั่นใจเต็มที่ครับเนื่องจากเป็นฝ่ายครองบอลบุกเข้าใส่ตามสไตล์ครับส่วนเกตาเฟ่เน้นตั้งรับสวนกับโอกาสที่แอตเลติโกมาดริดเป็นฝ่ายคว้าชัยมีสูงครับสกอร์กับแอตเลติโกมาดริดชนะเกตาเฟ่1-0ครับฟันธงครับรองแอตเลติโกมาดริดวันนี้การวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากไปนี้ครับหากใครชอบกดไลค์ก็กด Subscribe เป็นกำลังใจผมในการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากไปนี้ครับสวัสดีครับผม